นี่ก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะครับ เกต12 เครื่องออก 17:20 น.
เฮียแก12โคตรไกล
ได้
เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน
อีดอก
ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน โอ้
ครับก็ รอขึ้นเครื่องตอน 5:20 นะฮะ ถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง พอถึงแล้วเราไปไหนต่อ
ก็ที่พักไหมคะ
ไม่เราก็ต้องไปซื้อซิมการ์ดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะออกจากสนามบินโดยการโดยสารรถบัส ของฮ่องกงใช่ปะใช่ปะ
มีอีกหลายคนตามหารักแท้กันอยู่เลย มันไม่มีเตือนบอกวันและเวลาจะเจอเมื่อไร รู้ไหม ก็มีอีกหลายคนได้เจอรักแท้ตลอดไป เป็นเรื่องบังเอิญหรือฟ้านั้นตั้งใจกำหนดให้เจอ และฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอ ประกบเป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน โอ้ เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กัน กำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน โอ้
ล้างมือ ทำไมต้องพูดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูความ
ความไฮขาล้ำ
high class ของสนามบินฮ่องกง
advance ทิชชู่
ขอบคุณครับ
งอ
ฉันกับเธอ
ขวดเดียว
สบตาก็รู้ ใจ
Welcome to Hong Kong.
คิดฉันโชคดีแค่
จะยิ้มอะไรกัน
ไม่มีผมเหรอ
มีสิต้องบางนะเห็นไหม
ใจ เธอประกบเป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน
อ่ะ รักเพื่อนให้เพื่อนหวีผมด้วยนะ แมว อ่ะตอนนี้เรากำลังไปไหน
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ตมนะคะ ของฮ่องกงค่ะ
ไปตมทำไมอ่ะ ตมเหรอ
อกตรม ช่วงนี้อกตรม
ตมนี่คืออะไรอ่ะ
ตมคือ immigration
Yes เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองถามอะไรเธอบ้าง
ไม่ถามเลยค่ะ หน้าให้หน้าผ่าน
มาแล้วก็ต้องมาเอาคู่มือ ท่องเที่ยวนะฮะ กินอะไรกินมั่งดิ
ก็มาอยู่ในรถบัส A สาย A 22 นะคะ
ออกจากสนามบินมาแล้ว
ใช่ ออกจากสนามบินมาแล้วก็มารอสาย A 22 ตรงสถานีนะคะ แล้วก็จ่ายเงินขึ้นรถมาราคา 39 US ดอลอะไรนะ
ดอลลาร์ฮ่องกง
Yes.
ดอลลาร์ฮ่องกง
ไม่ใช่ US ดอลลาร์ดอลลาร์ฮ่องกง
ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ตอนอยู่สนามบินน่ะ เราก็ได้ซื้อซิมการ์ด เป็นซิมการ์ดของ China อะไรนะ Mobile ราคา
Mobile
80
US ฮ่องกง
ใช่ ราคา 80 แล้วก็
ยัง US ฮ่องกงอีกดอลลาร์ฮ่องกง
สามารถใช้เป็น 4G ได้ เป็น 4G ได้ 1.5 เมก
4G ของจริง
1.5 กิก ขอโทษ
อืม
แล้วออกโตพุสอ่ะ
แล้วก็บัตร Octopus ก็คือราคา 150 ซึ่ง 100 ก็คือเติมเงิน แต่อีก 50 เป็นค่ามัดจำ
ซึ่งเขาแนะนำว่า
ก็เขาแนะนำว่าให้เรา เติมเงินตามเซเว่นตามอะไรก็ได้ก็คือซื้อ 150 นั่นแหละ แล้วก็
ซื้อได้น้อยพอ
ใช่ซื้อน้อยเดี๋ยวถ้าเกิดบัตรหายบัตรอะไรจะได้ไม่เสียตังค์เยอะนะคะ
เราก็รอรถออกแล้วเนาะ ห้าทุ่ม 15 ห้าทุ่ม 14 50 วินาทีรถออกเลย
หมายถึงรถบัสใช่ไหม
รถบัสเออ รถเมล์บ้านเรา
ตึกอะไรอยู่ใต้น้ำ
ตึกป้าแมท
ถูกต้องตึกอะไรหิวน้ำ ตึกอะไรหิวน้ำแล้ว ตึกอะไรหิวน้ำ
ตึกป้าแมท
ไม่ใช่ ยอมปะ
ยอม
ตึกสะแอด
นี่อุโมงค์เด็กแว้นป่ะ
อืม สวยเนาะ
ยาวดิ
โอ้เบนซ์
ว่าทำไมภาพมันชัดแสดง
ฮะ
สวย เนี่ยเวลาไปสายไปส่งก็ออกมาแต่เก่งมากแล้วก็เอา
เราก็จะมารีวิว นี่คือข้าวหน้าเนื้อ อุ้ย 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 อุ้ย
ในเวลาที่ได้ใกล้กันฉันอาจยังเขินอาย แต่วันนี้ขอทำตามใจ
ก็ Good morning ฮ่องกงนะครับ เช้าวันที่2 เดี๋ยวเรามารีวิวห้องกันนะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างกระทัดรัดสะดวกสบายนะฮะ แอบอาจจะแคบไปนิดนึง เหมาะกับ 8 คนด้วยซ้ำ เพราะว่าสามารถนอนเตียงละ2คนเห็นไหม เห็นไหม
เหมาะกับคนที่รักกันมาก
2 4 6
เพราะเดินไปไหนก็จะชนกัน ต้องรักกันมากจริงๆถ้าไม่รักกันจะอยู่กันไม่ได้
นี่คือห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็ สามารถนอนได้อีก5คน ห้องน้ำกว้างนะ กัน วันนี้เราจะไปกระเช้านองปิงนะฮะ แล้วก็ต่อด้วย กระเช้า นองปิง
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถ MTR นะคะ มุ่งหน้าไปสถานีอะไรนะ ไม่ มาจากไลกิง ไปสถานีสุดท้ายเพื่อที่จะไปขึ้นวิกตอเรียพีค ตังชุง <laughs> สถานีตังชุง ใช่ไหม
1號，乘客可以轉乘迪士尼線，左邊嘅車門將會打開。
มาแบบไม่ไหวแล้ว
新澳，
กลับบ้านไหมเนี่ย
乘客可以換乘迪士尼線，左邊的車門將會打開。Sunny Bay。
นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไม่รู้เหรอ
หันมาตอบ
เราจะไปตูน้ำกัน ไปซื้อ
เป็นประตูน้ำซะงั้น
เสื้อผ้า
ขอบคุณมาก กระจ่างแจ้งชัด
Four person.
เรากำลังเข้ากระเช้ากันนะคะ
มานั่งด้วยกันดิมา
ไม่อยากนั่งย้อน
你坐中间吗？
เอาไม้เซลฟี่ป่ะ
我第一次在迪士尼坐呢，就有点害怕。
อุ้ยแม่ผม
买哪个？哦，
เรากำลังนั่งกระเช้าอยู่นะคะ
ไปไหนครับ
它有一个过桥。小风向过来，你真的是说话不用力气的。
นี่ค่ะอยู่ในกระเช้านะคะ
แล้วไง
แล้วก็เจอ
พายุพายุปะไม่หรอหมอกเหรอ
เมฆค่ะเมฆ
เย็นนะรู้สึกเย็นมากเลย มันเย็นอะเนาะ
ใช่เย็นมาก
โอ้
คุ้มค่ะบอกเลย
不可能给你走下去的，
เรา นั่งกระเช้าแบบมองเห็นพื้นนะคะ
อยู่ข้างล่างจักรแล้ยังไม่เปียกเลยมานี่จักรแล้เปียกเลย
不给你走下去的。
ไม่
ร้อน
วูบ
ไปตัดต่อนะ
เหงื่อแตก ไอ้เหี้ยไม่ไหนเหี้ย
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน 看不见了，完全看不见了。
โอ้ลุยหมอกไปเลยอ่ะ
มันคือหมอกเหรอทำไมมันเป่าแบบนั้นอ่ะ
ก็ดูดิทำไมมันไม่เปียกฝนล่ะ
อะไรเหรอ ขอยืนเขาอยาก
ไม่ทำไมหมอกมันปลิวอย่างนั้นอ่ะ
完全看不见了。
เป็นเหมือนหมอกที่เตรียมจะฝนตก
很高了吗？
ดูดิเห็นป่ะไม่งั้นมีไม่มีเม็ดฝนเลย
这里啊，有多高啊？
เออไม่มีเม็ดฝน
那我都说完全看不见了。
อ้าว
ตื่นเต้นอ่ะอัดวิดีโออยู่
哈哈哈哈。
那人家不是过来了？
โอ้
啊，还没换手机啊？
วิดีโออยู่เหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่
哦，好爽啊！
เห็นว่าเขาวิ่งผ่านออกไง
哦，他到这里
โอ้ดูดิ ข้างล่างมืดหมดเลย ข้างสีขาวหมดเลย
สว่างแล้ว
看了，站起来看了。
สวยมาก
呜，
ลงแล้วค่ะ
โอ้โห ดีเหมือนกันมองไม่เห็นอะไรเลย
ดีกับบังอ่ะ เฮ้ยมันลงชันมากเลยนะ
哇，他一个人坐，哇塞，那多漂亮！
โอ้
แต่ละทีมว่า
สองอ่ะ太牛了
อากาศดีเนาะ
อะไรนักหนา
你看，
เฮ้ยโอ้โหนี่
没有吃东西，没有，应该
น้ำอะไร
下面
ลำธารลำธารเล็กๆกล้องไม่เห็นหรอก
还是一个有点的，
ทำไมไม่เห็น
还可以在外面玩玩，回来了再坐。
哇，
อ่ะ
下面
ถ้าเราจะเที่ยวแบบแนวแบบ adventure
你看这是石头，
แบบมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปไกลปะวะ
นั่งคนเดียว
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
ที่นี่ไงกัน
ที่ไหน
哇！
มีเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราไปเข้าข้างเรา
我想不明白，它这些东西是怎么
คงเฉียงดีกว่า
ถ่ายรูปเลย
拉得上去那么
直升机哦。
ถ่ายรูปดิ
正哦，只能是用直升机了
พอก่อนนะ
操作。
พอกันไหมหรือว่า อุ้ยตรงนี้เป็นลุง อลันนั่งลงจีหรอ
ข้างสะพานคนจะรอ
โอ้โหนี่ไง
อ้าววัดที่เจออยู่นู้น
แสดงว่าใกล้ถึงแล้ว
เออถ้ามันไม่ลาดอะสู้ได้ถ้ามันลาดแล้วแบบ ต้องใช้เวลา
哎，我第一次跟
เฮ้ยน้ำตก
你在迪士尼坐那次就是很害怕。
对，那个海就是好高
ถ่ายรูปไปด้วยนะเนี่ย
你要他的玩到比较多。
哎，那大佛，
啊，
我们水吗？
有没有干活？
คำถามคือแล้วใครจะเดินวะ
嗯，看到了。
เดินกันมีคนเดินอยู่เนี่ย
สองสามคน
โอ้โห
哦，好牛啊，一个人哦。
那是
อุ้ยน้ำตก
给你的话，你就是摸在。
ว่ามึงนั่งเถอะ
บังกระโดดด้วยปะเนี่ย หมอกสวยมากเลย
สวยสุดๆแพนกล้องนี่ประมาณ
อะไรนะ
แพนกล้อง
แพนกล้อง
เนี่ย360องศา360องศา360
360องศาแต่ไม่เห็นแมว
ผ่านแล้วไหม
คำคำนี้ที่เธอบอกฉันไม่เคยมอบไว้ ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุข
ทุกความสุข
อย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรัก
ฉันรักเธอ
รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความ
ฉันเป็นสุข
ทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโตโต บอกเธอด้วยรักคำโตโต